ใกล้แล้วล่ะนะฮะ
โอเคมาฮะเครื่องบินครับบินจากด้านบนลงด้านล่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ครับ
การโดดรอบแรกครับ FPSThailand PUBG Scrim นะครับ
ดูลายเครื่องบินนะท่านผู้ชมครับเริ่มต้นจากเซวานี่ครับพุ่งตรงลงมาจบที่โซนซ้ายสุดของเกาะ Military Base นะครับ จริงๆเกาะนี้ชื่อว่า Sosnovka Island นะฮะ
อะไรนะ
เกาะด้านล่างเกาะด้านล่างนะครับ ลายเครื่องบินแบบนี้นี่ผมว่าหลายๆทีมก็ไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของการลงเมืองหลักของตัวเองนะ
อย่างที่บอกแล้วครับว่า <coughs> กระจายตัวกันลงมานะครับ MITH ลงจากเครื่องแล้วนะครับบุรีรัมย์ เพิ่งกระจายตัวลงมา
เอ๊ ทำไมโลโก้ MITH ไปลงฝั่งนั้นล่ะฮะ
มีการเปลี่ยนนะเอาดิตามลายเครื่องบินไง
เปลี่ยนใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนฮะหรือไม่ก็ล่วงอะฮะโอ้ยคำเดียว
รถไร่อะ
คนบินมากูว่าเฮีย
คนนอน
เฮ้ยมีกูลงเอาบ้านนะ
มึงลงเอาบ้านไป
ผมนั่งคิดเพลินไปหน่อยวะ
ไม่มีใครลงรูนหรอ
ไม่มีคนลงรูนเหรอ
มาได้รอละกิน
เดี๋ยวผมลงเอง
Holy shit
โทษครับไม่ได้นี่มันเอามันมารถไปละกิน
ไม่ได้ปืน
ไม่แถวกูมีตี้หนึ่ง
เมืองน้ำไม่มีนะ จำไว้เมืองน้ำรูนไม่มีเราอาจจะมาแบบลงได้
งั้นพี่ไปลงมาร์คหนึ่งแทนเป็ดได้ไหม
ได้พี่
เฮ้ยมันขับขนาดกูเลยโบมีปืนปะ
ไม่มีครับ
เนี่ยขับเป็นเพื่อนกูเลยสัตว์
แล้วก็จะถึงบอกได้มีปืนอยู่แล้วปะ
ผมจะเข้าบ้านก่อนมัน
มึงเข้าบ้านนี้แล้วมึงหันมาทางกู มันออกซ้ายไปแล้ว
ฟังวงพีพี่เราสามารถฟาร์มอย่างนี้ได้หมดเลยเนี่ยถึงเมืองน้ำอ่ะ
ครับผม โฟกไม่ได้เอา buggy ไปใช่ปะ
ไม่
โอเคงั้นกูมีคันหนึ่ง
มันไปแล้วใช่ไหมพี่โฟก
ไอ้นั่นเรารถตรงไหนมึงแบบไว้กิน
เฮ้ยมันไปมันเหมือนมันไปเส้นเนี้ยมันไปเส้นเนี้ยกูค่อนข้างชัวร์มันจะไป mark สามเป็ด
ตรงนี้เลยเนี่ยหน้าบ้านกูเลย
mark สามโอเคมันไปเมืองน้ำใช่ไหม
ที่มันไปเมืองน้ำที่เขาตัวเดียวเสื้อส้ม
โอเคก็คือมาฟาร์มแถวพีกันต่อได้นะ
ได้ครับได้ครับ
เงียบๆไม่ค่อยเลย
เมื่อกี้คือมันจะทิ่มเราเปล่า
ไม่ทิ่ม ขับผ่านเลยกูเลยซัดเลย
จริงๆรออีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะแบบไม่ต้องซัดไปเลยอ่ะ เผื่อว่าเพื่อนเขาหรือคันอื่นอ่ะเขามาทิ่มเราเว้ย
อ๋อโอเค
จะได้ค่ะ
กูเตรียมหนีก่อน
พี่ยิงขู่ยิงอะไรก่อนก็ได้
มา
ยิงยังไงวะ มีสล็อตนะฮะวาลักแองเจลิงฮะบอสชีแล้วก็ดาวินชีโกสครับเฮ้ยเจะกดมาจังหวะนี้เฮดช็อตวาลัก
เอาดีๆ
เซีย double knock ครับบอกเฮ้ยโคเนซี่ก็ใช้เป็นกูก็ใช้เป็นเหมือนกันไอ้คูเซียบอก
สวยพี่
สวยว่ากิน ระวังมันโดนทิ่มนะเว้ยระวังมันทิ่มไปกินนะเว้ย
ไม่ทิ่มแล้วไม่ทิ่มหรอกเฮ้ย
ไม่ทันหรอก
มันมีของอะไรผมเปลี่ยนบ้างวะ พี่กิน
มีนะของ
เขียวทับ37
กำลังไป
เข้ามา
ผม40/8นัด
อันนี้ตีอะไรอ่ะ
โอ้ย
ตีไม่รู้ตีอะไรพี่
ตีพวกวารักอ่ะ
พวกวารักอ่ะ
ไม่รู้คือมีใครบ้างใน4คนอ่ะ
ชัปเปอร์เหรอ
ไม่ใช่ชัปเปอร์พี่
ใช่ชัปเปอร์
ปีสล็อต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 
ใช่เหรอ
เออ
ก็มีใครบ้างกูยังไม่รู้เลย
ศพอยู่หลังบ้านเลย
ทีมสีวาปะพวกนั้นปะ
ไม่ใช่พี่คิมสีวาอยู่ชัปเปอร์
เมื่อกี้มันมีดาวิชชี่มีวันลักเห็น2ชื่อเนี้ย
ตรงไหนพี่ศพ
เนี่ยหลังบ้านเนี่ยครับซ้ายมือซ้ายมือนี่
เป็ดมึงต้องเก็บกระสุนเขียวมาให้กูด้วยนะ
เออ
เรายิงได้อะ เราเส้นฝั่งขวาไว้ดีกว่าพี่
ฝั่งขวาคือฝั่งไหนฝั่งที่เราอยู่ใช่ไหม
ฝั่งเนี้ย ใช่ฝั่งที่เราอยู่เนี่ย
เบอร์
ถ้ามีคนมาชนเนินจริงๆอ่ะเราไม่ต้องรีบนะพี่กีไม่ต้องแบบออกไปปาดหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะโดนเองเราหย่อนนงหย่อนเน็ตอะไรให้มันก่อนก็ได้แล้วก็รอให้มันวิ่งเข้ามาชาร์จเราเอง
แต่พอวงใกล้บีบเดี๋ยวพี่ไปเช็ค mark หนึ่งนะถ้า mark หนึ่งว่างเราอาจจะไปทิมนะถ้ามันแบบเป็นกลางวงอ่ะ
โอเค
ถึงมันจะตันหน่อยแต่มันก็โอเคอ่ะ
เราจะได้อยู่ยาวอ่ะ
หรือไม่ก็อาจจะต้องเล่นอย่างนี้2-2แต่ตรงนี้นี่โดนหนักหน่อย
ไม่หน่อย <laughs> ไม่หน่อย <laughs> โดนทุกทาง
ไม่งั้นก็ต้องห้องน้ำนี้กับบ้านเนี้ย2จุด เพราะเรามีรถอยู่3คัน ตอนนี้น่าจะสถานการณ์น่าจะสงบ
เดี๋ยวข้างบนมาละ
ดูสิ หลังเรามาได้ยินใช่ปะ
กูแย่แป๊บนึงนะ
ตรงบ้านแฝดอ่ะ เรานั่งฟังเสียงติ่มๆเลย แบบมีคนวิ่งมาชิดบ้าน
เอสอาร์เก็บเสียงอยู่ตรงฝั่งนู้นใช่ป่ะ
โอเคไม่มี
ใช่พี่อยู่แถวบ้านแฝดนี่แหละ
เออ
โอเคไม่มีอ๋อมันจอดรอ buggy ที่พี่ขี่ไว้ตอนนี้คือไม่มีนะสองคนนั้นขึ้นรถรอเลย
โอเค
พี่เราวิ่งกลับไปหาให้พี่โฟกนอนอยู่ก่อน เอ้ยเราเล่นนี่แหละสบายแล้วไม่ไปไหนแล้วพี่ เต็ม
พี่กีนสมมติว่าถ้ามีคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรถ้ามีคนมันจะมาตีเราจากทางเนี้ย
เออ
เราถอยไปอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อได้ได้
เนี่ย
mark หนึ่งเห็นป่ะสองคนนั้นเห็นใช่ป่ะ
mark หนึ่งพี่กินน่าจะเห็นนะ
ดูให้
ไปเล่นเกมก่อน
เงียบก่อน
เมื่อกี้มาหลังพี่เมื่อกี้มาหลังพี่พี่โฟก
รออยู่
มาหลายคันขับออกซ้ายไปมันจะไปทิ่มบ้านนะใช่เดาอ่ะ
ไปบ้านแฝดปะ
ไม่ไปบ้าน mark หนึ่ง
อ๋อของกูมามีบ้านแฝดเหมือนกันเมื่อกี้ขับไปบ้านแฝดของกู
โอเคพี่โฟกกลับเลยพี่
มาโดนรับแล้วมันเหมือนมาโดนรับ
เห็นนะ mark หนึ่งเห็น
เรากลับเลยเรากลับเลย
แป๊บนึงพี่หาร้านแป๊บ
โอเคพี่ผมกำลังมาหาแล้วกับพี่
หลังบ้านตัวหนึ่งเสื้อแดง มองไม่เห็นเลยว่ะ
ดูตำแหน่งตัวเองหน่อย
เห็นตัวน็อกเห็นตัวน็อกเห็นตัวน็อก
เป็ดยิงเลยพี่ดูซ้ายให้พี่ดูซ้าย
เฮ้ยพี่มันเจ็บ
ผมพี่ยิง กล้องมันจิ๋วไปหน่อย
เมื่อกี้ใครตีกับใครวะ
เจ้าแมน
เจ้าแมน
ราเยส
ราเยส
เมื่อกี้เนินโบสถ์ก็ยิงนะระวังนะเป็ดตรง mark สี่พี่อ่ะเนินโบสถ์อ่ะ
เฮ้ยพี่
มันยิงกันเมื่อกี้ เฮ้ยวันนี้ด่าวะ
โอ้มีคนมูฟอยู่เส้นนู้นสามคันนะ ซึ่งหมายความว่าวงต่อไปเราจะรับเยอะมากกว่าเนี่ย เราอาจจะต้องปล่อยทิ้งบ้านไว้คนเดียวเพราะว่าอย่างเงี้ย
ได้อยู่นะเพราะว่าเส้นนี้มันแบบเส้นนี้มันโล่งมากคนน่าจะแออัดอยู่ฝั่งเนี้ยเยอะ
เมื่อกี้เห็นอยู่แถวเนี้ย3คันเลยขับมาแล้วก็เมื่อกี้มีคนขับมาตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
อาจจะอ้อมมาจากข้างบนอะไรเงี้ยแต่คือข้างบนเนี้ยมีตี้หนึ่งแล้วก็พวกตี้ ที่อยู่ตรงเนี้ย
ง่ายๆตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องมั่วแบบมั่วมากอ่ะเราอาจจะต้องแบบ ยื้อให้ได้นานที่สุดเพราะมันจะมั่วมากเลยวงต่อไปอ่ะ มันจะใส่กันพังเลยอ่ะ
ที่เล่นมันน้อยอ่ะ
เนี่ยเขาเมืองน้ำ
เขานี้ก็มีคนได้
เขามาสอง
ฝั่งเราคือฝั่งเราได้กระหน่ำแน่ด้วยพี่เกียว
ใช่
บอกเลย
ขึ้นอยู่กับว่าวงจะดีดหรือเปล่าถ้าดีดเราพัง
คือถ้าดีดมาแล้วเราอยู่ขอบก็พัง ก็คือรับพังอ่ะกูบอกเลยคือพี่เขียวยังพร้อมได้เลย
เตรียมพร้อมยิงเขาอ่ะพร้อมตาย
เตรียมแตกเลย เตรียมจะเยอะเกิน
รับไหวรับไหวคิดว่าน่าจะรับไหวนะ
กูว่ากูก็รับไหว
เนี่ยพี่สายรับไม่ค่อยไหวอ่ะพี่แนวลุกว่ะ
ขอแค่แม่งมาไม่พร้อมกันก็พอแล้ว
แนว
แม่งมาพร้อมกันแล้วไม่ไหวอ่ะ
อะไรนะกินอะไรนะ
ไม่ได้มึงนี่แย่เลยนะวาย
คนละรับไอ้สัตว์
เราขยับเราขยับเราขยับ
ตั้งไหนพี่
โอเค
โซนโบสโซนโบ
เราน่าจะพอสบายอยู่ฝั่งข้างล่างคือน่าจะยับเยินแล้วตอนนี้
ไม่รู้โซนนี้จะมาป่ะเป็ด
ยังไงต้อง
เราจะลง
โอเคพี่ ไม่ดีกว่าพี่ยังไงเราก็พบกันได้พี่
โอเคครับ
อย่างนี้ดีกว่าพี่ถ้าเราลงมารวมบ้านหมดมันจะอึดอัดเกินไปเว้ย ผมว่ามันออกยากอ่ะ
เดี๋ยวพี่ยิงให้พวกมันอยู่โบสถ์เว้ยจะยิงให้อยู่มันอยู่ mark 1 mark 3กันอะ ที่พี่ฟงว่าเราต้องเปิดตัวแล้วเพื่อไม่ให้มันเข้ามา
โอเคได้
เดี๋ยวกูหาทางหนีทีไล่ก่อน ต่างนี้
work สุดอะผมพี่ว่านะหมายถึงว่าสมมติถ้าเราโดนจริงๆเราต้องถอดมาเล่นบ้านเนี่ย
เฟรมโคตร
ผมเห็นแล้ว โบสถ์ยิงกันอยู่
work มากก็ work สุดละไม่ว่า
ผมเห็นแล้วบนโบสถ์ผมเห็นแล้วผมเห็นบนโบสถ์ตัวนึง
พี่เห็นกางเกงแดง
เฮ้ยหลง
ดีแล้ว
บนโบสถ์น็อกบนโบสถ์น็อก
ถ้าสมมติว่ามันขับมาตั้งแต่เขาอ่ะยิงเลยนะไปแบบ
โอ้พี่ช่วยซ้ำให้ไม่โดนว่ะ
มันอยู่แถวนี้พี่
ไม่มันโดนคนอื่นยิงน็อกมันคือใครกับใครก็ไม่รู้พี่
มันเล่นได้เรื่อยๆแถวนี้
เก็บฟีดไปเก็บฟีดไปคนอื่นนะ
มาอีกคันหนึ่งตรงนี้ผมนอกวงนะอยู่ mark สี่เนี่ย mark สี่พี่กำลังขับมา
พี่โฟกเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างหน้านิดนึง
โอเค เล่นโซนนี้ให้
จุดบุรีรัมย์ตีกับทางขวา
ตีกับ QC ตรงนี้ปะ
ใช่ใช่ได้ใช่พี่รอดูเลยพี่
ผมว่าผมถอยเลยดีกว่าวะเดี๋ยวถอยไม่ได้
ผมเห็น smoke อยู่หน้าผมเต็มเลย
มึงอาจจะเล่นบ้านนี้ก่อนก็ได้ใช่ใช่
ในบ้านนี้ว่าจังหวะเดียวรถไม่ต้องใช้
แม่ฝีขึ้นรัวๆเลย
<laughs>
เฮ้ยในป่าตัวหนึ่งเป็ดในป่าตัวหนึ่งมาสามกำลังจะไปตีบ้าน วิ่งอยู่
ยิงได้ป่ะพี่ รถมาพี่
พี่ยิงจากรูนะเมื่อกี้มันขับรถมาเว้ย
รถมา
ครับพี่
ครับรู้เรื่อง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนพี่มาช่วย
อยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างล่างเรา รถมาจากทางไหนพวกพี่
เอ้ยข้างหน้าพี่ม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 าพี่เป็ด
บ้าน mark สามจะต้องซัดกันอยู่ โอเค
จอดนะหลุม
โอเคพี่ฟกด้วยผมหน่อย
โบดูมาพี่นะเห็นปะ
ได้
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมารอช่วยแล้ว
เออมันเป็นหลุมหน้าบ้านพี่เลย
ผมมารอฝั่งเดียวแล้ว
มึงมองเห็นมุมมันบ้ากิน
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะต้องได้ลงบ้านไปนึง
พี่ ถ้ามีคนมาคือเราปล่อยมันเข้าบ้านนะพี่กิน
smoke ปะวะ กูเห็นแล้วต้องกินบอกอ่ะ
เออใช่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 
มัน smoke อยู่เป็ดมัน smoke อยู่ mark สี่
ตรง smoke เลย
โอเคพี่ดูเรื่อง
อะไรนะโบ
มันเป็นเนินอยู่อ่ะมันอยู่ได้
ถ้ามีคนมาเราปล่อยให้มันเข้าบ้านเลยฝั่งซ้ายอ่ะเราเล่นแค่ฝั่งเดียว รอช่วยเพื่อนแต่เดี๋ยวให้เพื่อนช่วยครบเราด้วย
บุรีรัมย์ตี QC
เออผมช่วยเขาตีอยู่เนี่ย
ได้ยินอยู่
ได้ยินใช่ไหม
ผม
สวยเป็ด
ได้คิวเจเยมา
รอได้น้องอยู่ เขาตายหมดปะ
ใช่ QC ตายหมด
QC ตายหมดนะโอเคน่าจะเหลือสี่ครบนะ
มีคนดันรถเข้ามา
ลูนก็มาเรื่อยแล้วลูนอยู่ตรง mark สองตอนเนี้ย น่าจะเบลมอสกับไอ้นี่ป่ะไอ้โบใช่ป่ะเนี่ย
ไประวัง mark หนึ่งเลยครับที่รถมาจอดอะ
โอเคครับพี่เขาไม่ได้จอดฝั่งตรงข้ามเราเหรอพี่
ไม่ใช่วะ
ไม่แน่ใจว่ะฟังไม่ถนัดด้วยเฮ้ยแล้วก็เข่าตรงนี้ยังมีอยู่เข่า
ผม
mark สามเนี้ยไอกินบอกว่ามันลองดูคิวฟรีดิเผื่อว่ามันจะต้องวิ่ง
โอเค
กูเห็นคนอยู่
ต้องให้พี่กินดูเลยผม
มองอยู่
ดูไม่ได้ผมเล่นฝั่งนี้
ไม่ผมเห็นแล้วคนนั้นแคท
อ๋อเห็นแล้ว
ไม่เขากำลังขับรถลงมาพี่ไหลลงมารถไหลรถลงมาผมจะไปดูพี่
โดนไปสองนัดสองนัดบน
โอ้กูเห็นแล้วบนโบสถ์ตัวหนึ่ง บนโบสถ์ตัวหนึ่งโดนวงอยู่
บนโบสถ์เหรอ
เนินโบสถ์โดนวงอยู่ใช่เนินอะ <coughs> โผล่หัวอยู่เสื้อแดง
ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
เห็นแล้วเสื้อแดงแล้วน่ะ
น็อกพี่น็อกน็อกน็อก
สวยน่าจะชุบไม่ได้
สวยครับ
เป็ดระวังซ้ายล่างด้วยนะเป็ดระวังตรงนี้ด้วยนะ mark สามอ่ะ
โอเคพี่รู้เรื่อง
เป็ดกับโฟกระวังเลยนะตรงโซนตีนเขาดูเยอะละ
กูพยายามดูอยู่
ดูเยอะละดูเยอะละ
ผมวิ่งถอยมาแล้วผมวิ่งถอยมาแล้ว
ครับผมดูเยอะละดูเยอะละที่พี่ดู
โหเย็ดแม่หนักสักทางไหม
เอ
ได้บาจากกี้มาอีกไม่พี่เดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องตีกันตลอดทุกเส้นทางเลยเว้ย
มาร์คสี่มีคน
โอเค
คือตรงเรา
แต่เราอะต้องระวังบุรีรัมย์ว่าแม่งจะมาตีเราเปล่า
คือตรงเราตรงพวกผมอะมันไม่มีปัญหาพี่โฟกน่าจะขึงได้เพราะมันยังมีที่เล่นอ่ะ
บุรีรัมย์มีสองเวถ้าไม่ข้ามไป mark สามก็คือมันอยู่ตรงนี้ปะ
ใช่พี่แต่ผมว่าน่าจะข้ามมันน่าจะข้าม
เล่นได้สองเว โอเค เดี๋ยวพี่ดูข้างหน้าทางเก่าให้ก่อน
ไอ้พวกบ้านมาร์คหนึ่งก็ต้องออก คือต้องเดี๋ยวต้องมีสักคนหนึ่งเล่นเก่าแต่ห้ามน็อกกว่าพี่โฟกแบบดูบุรีรัมย์ว่าเขาจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โฟกรถมาหาเราปะ
รถขยับ
พี่พยายาม
รถจะขวามาขยับ
โคบบนเขาให้มึงอยู่อ่ะเนี่ยตรงนี้โคบได้ mark สี่พี่อ่ะ
พี่โฟกยิงได้ปะ ยิงเล่นน่ะยิงเล่นน่ะเออ
ได้ครับ
ได้
พี่
ได้
ก๊อตแมวน็อกพี่
เก่งขวาซ้ายขอบซ้
โดนไปสามนัดอะโดนไปสามนัด
พี่พยายา
ายขอบวง
ตีนเขา
มมองอยู่
วิ่งขึ้นซ้ายขอบวงวิ่งขึ้น
เออ จะซ้ายขอบวง
สายขอบวงคือตรงไหนเพื่อน
mark สาม mark ส้ม mark ส้ม mark ส้ม
mark แล้ว mark แล้วตรง mark กูเลยตรง mark กูเลยตรง mark กูเลยเพื่อน
โดนไปสามนัดอะ
เฮ้ยมันเหมือนมันอยู่ตรงรถตรงนี้ตัวหนึ่งว่ะ
เฮ้ยผมเจอแล้ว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 
เออเสื้อส้มนะพี่ไปสามนัดแล้วตรงนั้นอะ จะปั๊มยาอยู่
ผมกำลังล้าคนอื่นอยู่ผมกำลังแจมคนอื่นอยู่ พี่โฟกระวังหลังด้วยเดี๋ยวผมไปแจมคนอื่นก่อน
โกดังซัดกันโอเค
แจมได้ไหมพี่พอจะแจมได้ปะวะ
พยายามดูอยู่เป็นควันวะ เห็นแล้วเสื้อแดงตัวหนึ่งข้างหน้าพี่ พี่มาร์ค เห็ดแม่ไม่ของเหี้ยไม่เห็นเลยสัตว์
ขับมาทิ่มเนิน
เฮ้ยมาซัดกันตรงหินโคตรเยอะเลยเป็ดสองตี้ GC
พี่
บุรีรัมย์
น็อกตัวหนึ่งพี่ อันนี้ที่อื่นน็อกนะไอตัวซ้ายที่มันมาทิ่มอะน็อกเคสวยผมได้คิว
มันจอดตรง mark 3นี้ปะวะ
ไม่แน่ใจพี่
เหมือนจะใช่
ไอโกลเด้นแคทกับบุรีรัมย์ตีตรงไหนนะพี่โฟมขออีกทีนึง
ตีกันตรงนี้ mark 3ตีกัน mark 3ตีกัน mark 3
โอเคเดี๋ยวผมซัดเองเดี๋ยวผมซัดเอง
โอเค
เห็นแล้วพี่ โกลเด้นแคทตายหมดพี่
เฮ้ยโบระวังมันแอบมัน
เหลือบุรีรัมย์เหลือบุรีรัมย์อยู่นี่
บุรีรัมย์อยู่หิน
ฟังนะฟังนะวงต่อไปขอคนนึงพี่กินขอคนนึงขอคนนึง
พี่
บุรีรัมย์เสียบ้างไหมบุรีรัมย์เสียบ้างไหม
ไม่แน่ใจ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราปิดบุรีรัมย์กับปิด คิวซ้ายไอ้โบออกมาเล่นแถวนี้เลยโบ
หินเจ็บตัวนึง
มักเหลืองเอาได้
มึงออกเอาง่ายเอาง่ายโบฟังนะมึงห้าวหน่อยแล้วปิดตรงนี้ให้กูหน่อย
โอเค
ไปฟังพี่นะ
เฮ้ยข้างหน้าใกล้มากเลยวะ
mark สีเขียวมีคนนะเป็ดจากต้นไม้
ผมรู้ผมยิงมันตายไปตัวนึง
โอเคครับ
รอปิดบุรีรัมย์ก่อนรอปิดบุรีรัมย์ก่อน
มันมีคนมาเล่นเนินต่ำเรายังมีแล้วใช่ปะ
ตรงที่กูเห็นตรงที่กู mark ตัวหนึ่ง mark 3ยิงฟรี
เนินต่ำไหนบอก
เนินต่ำ
ไอ้เหี้ยกูต้องเล่นคนเดียวอ่ะ
พี่ไม่แน่ใจไอ้เนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมสมองเล่นเอง
บุรีรัมย์อยู่ mark หนึ่งใช่ป่ะเป็ด
ใช่พี่ฟังมันเดี๋ยวเขา
พี่อยู่กับเป็ดพี่อยู่กับเป็ด
พี่โฟกมาอยู่ใกล้พวกผมหน่อยมากดนอนหรืออะไรก็ได้พี่โฟก
โอเคครับได้
เดี๋ยวให้โบดูเส้น mark เหลืองให้
จะให้เล่นเก่าเลยหรือเปล่าหรือว่ารอเขามา
พี่จะเก่าก็ได้แต่ผมจะติ๋ม
ได้
เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องมา
กูว่าเราต้องเก่าหน่อยวะกีเราต้องแม่เขามาไว้กินระวังระเบิดก็พอเพื่อน
ให้เขาสมมติประกาศทั้งหมดลูกนึง
กูเล่นเสียงมากเลยนะตอนนี้กูเสียงมากเลยนะ
เจอแล้วเจอแล้วโฟระวังนะเว้ยระวังน็อกมันอยู่หลังหินนี่เว้ยหลังหินไม้เป็ดอ่ะ
คือพวกพี่จะเล่นอยู่แถวนู้นก็ได้นะแต่พวกพี่แค่ stick กันนะสองคนอ่ะไม่ต้องมาเล่นแถวผม
เข้าใจ get ละ
เดี๋ยวกูเล่นตรงนี้ก็ได้โฟ
เดี๋ยวพี่ดักตบให้
จริงๆเนินเมื่อกี้ก็สวยแต่หลังมันเปิดไปหน่อยวะงั้นล่นมาหน่อยปะ
ได้
คิดว่าถ้าล่นมาเป็ดจะเสี่ยงปะวะ
ไม่ปล่อยผมตายปล่อยผมตายพี่ฟังนะปล่อยผมตาย
นี่สวยสุดกินกูจะเล่นตรงนี้
ฟังกูกูต้องกลับบ้านก่อนกูต้องกลับบ้านก่อน
โอเคเพื่อน
กูไม่มีที่เล่นแล้ว
งั้นมึงขึ้นมาหากูเลยได้ปะถ้างั้นอ่ะ
ต้องวิ่งจาก
กินกูเป็นตามอง
ขึ้นมาเลยขึ้นมารวมสามเลย
ล็อกให้หน่อยพี่กีล็อกให้หน่อย
พี่ล็อก
ล็อกบ้าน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 
โบ
ไม่ค่อยเห็นปะ
โบติดกินเลย
ครับครับ
ไม่ค่อยเห็นนะบอก
ดูไว้พี่ดูไว้
ดูให้อยู่ดูให้อยู่เป็นตาให้อยู่
สตาร์ทรถแล้ว
สตาร์ทรถแล้ว
ไอ้มันน็อกมันน็อกมันน็อกซ้ายวงเราน็อกเป็ด
ปล่อยเอาบุรีรัมย์ก่อนเขาจะมาทิ่มทางกู
รีแล้ว
จอดกลางถนนปะสองคัน
มาแล้ว
เช็คอยู่กระโดดเช็คอยู่ เขาเห็นกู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 
ผมตบให้รอบเดียว
กูกำลังล่นกูกำลังล่นถอยนะ
ถ้ามึงเปิดน็อก
ตอนนี้หมดตรงนี้หมด
อ้าว
เราปิดบุรีรัมย์เราปิดบุรีรัมย์ให้หน่อยเขาระเบิดมาใส่พี เขาระเบิดมาใส่พี
กระโดดอยู่กลางถนนสองตัวที่กู mark สองตัว
พวกพี่ระเบิดหรืออะไรก็ได้ทำให้เขาเล่นยากหน่อย
สองตัวที่กู mark สองตัว
กดดันกดดันอยู่
วัด ฟังวัดเลยพี่วัดเลย
โหเย็ดแม่
วัดเลยวัดเลย
mark สามสองตัว
โอ้โหมาทางพีสองตัว
ตายยิงกู
น้องเขาน้องตัวหนึ่งเขาน้องตัวหนึ่งเหลือสองตัว
โอ้เหี้ย หลังยิงว่ะ ต้องฆ่าเลยวะเหี้ย
สวยบอ
เออ
สวยแล้ว
กูพลาดเองกูพลาด
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เออไอ้เหี้ยมันสุดท้ายแม่งโดนหลังยิงว่ะว่าต้องไปฆ่าแม่งว่ะกูจะขึ้นไปอยู่แล้วเมื่อกี้ ได้มากี่แต้มวะเรา
ถ้าเงี้ยโบมันน่าจะได้ก๊อตแมวด้วยนะ
น่าจะได้อยู่
ไอ้โฟกกูว่านะสุดท้ายอะพอมึงเห็นจังหวะเงี้ย คือว่ามึงกูโถมขึ้นไปเลยดีกว่า
กูล้มง่ายไปหน่อยวะ หมายถึงมุมเดิมเหรอกินเมื่อกี้เหรอ
เออเหมือนแบบพอเรารู้ว่าแม่งจะมาชิดใช่ป่ะเราต้องทำอะไรสักอย่างว่ะกูรู้สึกว่าสุดท้ายการรอแม่งไม่ใช่สิ่งที่ดีว่ะไปถึงในฉากแบบเนี้ย
ก็คือเมื่อกี้ วัดเลยอ่ะพี่วัดแบบยิงเขาอ่ะแต่ว่า ในจุดที่ไม่รู้อ่ะพี่คืออย่าให้เขาเล่นแบบมีหัวคิดอ่ะพี่ อย่าปล่อยให้เขาคิดอ่ะ
ถ้างั้นก็จะต้องเป็นมุมเดิมที่เราคุยกันตอนแรก
ใช่ใช่เป็ดลองไปดู
แต่มุมนั้นหลังมันจะเปิดกว้างกว่าหน่อย
เป็ดลองดู replay ดู
ดูอยู่พี่
ปิดเตียง
ไม่ดีว่ะ
โอเคโอเค
พี่